ต้องบอกว่าอายุย่างเข้า 49 แล้ว ริ้วรอยก็มา ร่องแก้มก็มี ตีนกาก็มาด้วย สวัสดีค่ะ อรอนงค์ ปัญญาวงศ์ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องมีปัญหาเหมือนกับที่ออนเคยประสบมานะคะ พอเราอายุมากขึ้น ชัดเจนมากเลยค่ะ ความหย่อนคล้อยของผิว เพราะว่าคอลลาเจน อิลาสตินใต้ผิวของเราเนี่ย มันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลา ทั้งฝ้า ทั้งกระ จุดด่างดำ จะทำยังไงนะ ให้ปัญหาเหล่านี้หายไป เราก็ต้องมีตัวช่วยค่ะ วันนี้มาแนะนำครีมตัวหนึ่งที่แบบว่าน้องออนใช้แล้ว love มาก พอเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าผิวของเราที่น้องออนบอกว่ามีปัญหาน่ะ ค่อยๆ จางหายไป ให้ดูนิดนึงค่ะว่าตัวเนื้อครีมเข้มข้น แต่พอทาไปแล้ว ตัวครีมนะคะ จะค่อยๆ ซึมเข้าสู่ผิว ยิ่งเราทานวดไปบนใบหน้าของเรา ตัวครีมค่ะ จะซึมเข้าสู่ผิวง่ายมาก ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีผิวที่ฟูฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้น ปัญหาฝ้ากระ จุดด่างดำ ริ้วรอย แล้วก็ความหย่อนคล้อยบนผิว รับรองได้ว่าเมื่อใช้ครีม Nowso อย่างต่อเนื่อง ปัญหาที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้หมดไปแน่นอนค่ะ และนี่คือเคล็ดลับความสวยความงามที่นำมาฝากกันกับครีมที่ love ที่สุด ถ้าจะให้คะแนนเต็มนะคะ นั่นก็คือ 100 คะแนนเลย เพราะฉะนั้นต้องไปทดลองกันค่ะ ครีมน้ำมันม้าทองคำจาก Nowso ค่ะ แล้วคุณจะรักครีมตัวนี้แน่นอนเหมือนที่น้องออนรักค่ะ